เกร็งหน้าท้อง หลังไม่ค่อม ยืดหลังยาวๆ
คน save หัวเข่าดีๆ ดันก้นไปข้างหลังเนาะ ไปก่อน roll roll ไปทางขวาก่อน ไปทางขวา เจเน่ทำอะไร
ปั่นเข้าไป ฮะ
เจเน่ทำอะไร
ฮะ วันนี้ไงวันนี้มาปั่นเธอวันนี้มันถ่ายเทปปั่นเธอเล่นขาไงปั่นจักรยาน
แล้วถ้าแบบบ้านเราไม่มีจักรยานจะทำยังไงคะ
เออว่ะ
อ่ะ มา
ฉันลืมไปช่วงนี้อยากเล่นขาไงเธอ
เขาก็ อ๋อ
งั้นเอางี้แล้วกันวันนี้วันนี้เป็น
อ่ะ
feel เล่นขา
เล่นขาแบบ no อุปกรณ์
ถูกต้องเนอะอุปกรณ์การเล่นขาเพราะว่าอะไรใกล้จะสงกรานต์แล้วนะ
มันก็ต้องโชว์เรียวขา ในงานสงกรานต์ใส่ขาสั้น
ฮ่า สาม
สงกรานต์เชียงใหม่ ไปเล่นขากับการเต้น burn ต้นขาเน้นๆกับพวกเรา ไปกันเลยค่ะ Let's go
Let's go ทุกคนค่ะ ถ้าพร้อมเราก็สามารถกดนาฬิกาไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ music มาได้เลยเลิศ
เจเน่เดี๋ยวไป เล่นขามันต้องอะไร squat มาก่อนเลย down
โอ เคไป
and up นี่ and up หายใจมาเลย
อุ้ย
เริ่ม burn เลยปุ๊บเสียงกระดูกนิดนึงปึ๊บ ค่ะ ปึ๊บทุกคน save หัวเข่าดีๆ ดันก้นไปข้างหลังเนาะให้มันโดนที่แบบก้นและต้นขา ครับ สาม
สามารถทำจังหวะตามเราได้เลย
สองใช่ และหนึ่งอายกขอเพิ่ม อันนี้และ knee up ขวามา ปึ๊บ มันจะเพิ่มการ knee up ด้วยปึ๊บ ไปถึงพุงไปถึงเอว
ใช่จังหวะของเรา ไม่ได้เร็วจนเกินไปนะคะสามารถทำตามได้
ถูก
แต่ใครที่อยากได้ช้ากว่านี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ
ช้ากว่านี้ได้ได้ แล้วตอนนี้ตอน down เราจะพอพอ pulse pulse up
ได้ค่ะหนึ่งสองยก
ยก ยก up ชึบชึบยก
หนึ่งสองยก
ชึบชึบ ขออีกสี่ อีกสาม
อุ้ย
เหมือนโดนลงโทษนะ อีกสอง อีกหนึ่งช่วงนี้ช่วงหายใจเราจะเป็นอย่างนี้ ควงสะโพก เหมือนหย่อน หย่อนสะโพก ย่อยืด
เลิศ
หายใจทุกคน ไปด้านขวาชึบ dip dip dip
โอ้โห
dip dip
แค่นี้ก็เมื่อยแล้วเธอ
ขอ ย่ำสอยเท้าสิบ เก้า relax แปดเจ็ด
ดีค่ะมีรีแลกซ์
หก ห้าอันนี้ relax แล้วสี่ สามขอเป็น sumo squat ทุกคนกางออก
ได้เลย
ย่อและยืดไป ตอนนี้ทุกคนขอให้หลังตรงนะ อกไม่หย่อน อกไม่หย่อนดิ
เลิศมาก
อันนี้
ซูโม่สควอตมาจากชาวญี่ปุ่นนะคะ
ญี่ปุ่น Japanese เพราะเป็นซูโม่ไง ต้องแบบ แต่ว่าหรือว่าเป็นแบบโขนของไทยก็มีการ ขัดฉาก
ขัดฉาก
แล้วตอนนี้เราขอแบบลงค้างไว้ แล้วนี้เราจะเป็นการแบบกระดกก้นไปด้านหลังคุณทำให้ดู หลัง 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 อ่าแล้วนี้ก็ไปทางขวา ซ้าย ขวา
อุ้ย
ซ้าย ขวา ซ้าย กระดกก้นไปด้านหลังนะ ไป single single โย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 ย่อไว้ทุกคน สู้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 เดี๋ยวยกมาด้านข้าง
โอ้ย
สู้ สู้สู้
ย่อไม่ต้องต่ำมากก็ได้นะจ๊ะ
สู้ สู้ถูกต้อง เดี๋ยวเจ็บ
สวยๆ
ขอเป็น double ขวา และซ้ายซ้ายขวา และซ้ายซ้ายขวา สู้ทุกคนขออีกสี่ไปสี่ สาม เก่งมากสอง สุดท้ายหนึ่งย่ำขาอยู่กับที่
อ๋อ
อันนี้เป็นเซต warm up ทุกคนให้ขามันรู้สึกว่ากระชับ burning เราจะเริ่ม <laughs> เริ่มเตะขาแล้วอะเมื่อกี้ลงหน้าขาแล้วเดี๋ยวขอไปก้นด้านข้าง
ได้สิคะ
สี่ สามเดี๋ยวยกขาอย่างนี้
ได้ค่ะ จะได้ลงนิดอย่างนี้นึงเผื่อเดี๋ยวอายกจะเตะ
ห้า ใช่อย่างนี้ได้เลยคือเดี๋ยวยกเตะขา
จะ อายกจะเตะเจเน่เหรอคะ
อ่า ปึ๊บพยายามใช้แบบ
เออ
สะโพก เขาจะได้แบบน้ำหนักอย่างนี้เลยก็ได้
เออ
ชึบ สี่
ใครที่คุ้นชินแล้วสามารถยืนที่ขาข้างเดียวอย่างนี้ได้เลย
สาม ใช่ อ่ะขอลองอีกข้างหนึ่ง เพื่อให้แบบรู้สึก feel ของกล้ามเนื้อ
ใครที่รู้สึกว่ายังไม่คุ้นชินก็สามารถเออถ่ายน้ำหนักได้ถ่ายน้ำหนักได้แต่ระวังนะครับน้ำหนักอยู่ที่ด้านขวานะ
วางได้เลย สี่
เก่งนะท้อง
สามใช้งอเข่าเล็กน้อยแบบเจเน่เลยสอง หนึ่งขอเริ่มเป็น squat เตะขาขึ้น squat เตะขาขึ้นจะช้าจึงจึง ดนตรีเสียงระทึกเหมือนกันนะ เปลี่ยนข้างอ่ะเปลี่ยนข้างปึ๊บ ทำช้าๆยิ่งช้ายิ่งได้วางเบาๆสาม สอง ครั้งสุดท้าย ขาชิดกัน แล้วเปิดเข่าออก แล้วย่อมันจะเป็นรูปเหมือนแบบ เหมือนเพชรอย่างงี้ชึบเป็นสามเหลี่ยม
อ่าเลิศ ฉันจะรวยละ
เอ้ยเป็นสี่เหลี่ยมนะ ภาษาฝรั่งคือ พี เอ พี เอ ย่อขึ้นไปเหมือนเหมือนการอะไร
อ่ะ
squat แต่แบบ
ใช่
ขาชิดหัวเข่าแบะออก
ก้นขาไม่ไม่ต้องย่อลงไปเยอะก็ได้นั่งขา
ไม่ต้องย่อเยอะแค่นี้
ใช่
เกร็งท้องไว้ทุกคนหายใจ
เน้นเก็บท้องเก็บก้นนะจ๊ะ
ตอนนี้ตอนย่อขอโรสองทีอย่างนี้ โรโรไปทางขวาก่อน ไปทางขวาเฮ้ ไปทางขวา หมุนหมุน สี่ สามขวาก่อน สองสุดท้ายข้างขวาไปทางซ้าย แปด เจ็ด ตึงตึงหก ตึงตึงตึงห้า สี่ทุกคนสู้ๆสาม ทุกคนย่ำเก่งมากเจเน่
รอด
หายใจก่อนหายใจก่อน
เหนื่อยนะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยจ้ะ
โอเค เดี๋ยวจะเริ่มแบบเมื่อกี้มันแบบสร้างความตึงไง
เออ
เดี๋ยวจะเริ่ม relax นะมา V step หน้า หลัง หน้า หลัง ขาอย่างเดียวอาจจะไม่พอแขน let's go มีย่อมียืดมีย่อมียืด เปลี่ยนไปหน้าซ้ายก่อนมามาซ้าย ซ้าย ซ้ายและแขนมาซ้ายก่อนปึ๊บ มันจะได้เท่ากันไงคะเออ
ได้สิ
หู อีกสาม อีกสอง ต่อไปเราจะเริ่มแบบเหมือนมี basic เข่ามาเข่าขวาเข่าขวาอันนี้ knee up ธรรมดา knee up ธรรมดา
ยกเข่า อ่าดีเลยค่ะจำท่านี้ไว้เลยนะเดี๋ยวมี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 ใช้ท่านี้ด้วยนะ
ฮึบ จำท่าไว้เลย ฮึบนี่คือ knee up นะทุกคนถ้าเจเน่บอก knee up ก็คือยกเข่าขึ้นมายกเข่าขึ้นมาเปลี่ยนเป็นข้างซ้าย
เลิศ สวยๆ
และก็ขอเชิญพบกับเจนเน่ของเราได้เลยค่ะ
ย่ำอยู่กับที่จ้ารอเลยทุกคนขาย่ำอยู่กับที่ฮอปเล็ก
อู้มาถึง hop เลย
ๆใช่
ฮึบ save หัวเข่านะทุกคนกันหัวเข่าไม่ไหว
เบาๆค่ะขอแค่สิบวินาทีค่ะเก้าค่ะแปดค่ะ
และ
เจ็ดค่ะ
ฮู้
หกค่ะห้า สี่สามสองก้าวขาขวามาด้านหน้าหน้า ชิดด้านข้างชิด หน้า ชิด ข้าง ชิดเยี่ยมเราจะก้าวหน้าด้านข้างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะใจเย็นๆเร็วขึ้นเล็กน้อยข้าง หน้า
หน้า
ข้าง หน้า ข้างสำหรับคนที่รู้สึกว่าวันนี้ฉันแข็งแรงจังเลยไม่ต้องขาขวาไม่แตะพื้นเลยนะฮะ ลดมา
เลิศใช้แรงจับ
ลด วู้ จำจริงๆไม่ได้อย่าเรียกว่ากระโดดเลยดีกว่าเรียกว่าแบบเหมือน
นิดเดียว
ฮอปเบาๆอ่ะมันมันมันไม่ได้กระโดดเลยจริงๆขาซ้ายก็คืออยู่ที่พื้นตลอดเวลา
ถูกต้อง
ดังนั้น ลดอาการบาดเจ็บได้เปลี่ยนด้านข้างซ้ายชา ชิด วู้ ชิด หน้า ฮะ
ชิด
เหมือนทำล้างเนาะแต่จริงๆมันก็
ลันจริง
ไม่ได้ถึงกับล้างค่ะเพราะมันไม่ได้ลงเยอะไปขนาดนั้น
ไม่ได้ย่อต่ำใช่
หน้า ชิด ข้างเร็วขึ้นไปค่ะหน้า ข้าง หน้า
หน้า
ข้างเหมือนเดิมนะคะสามารถตามเจเนตมาได้โดยที่ขาซ้ายไม่แตะพื้นเออ
ของอายุก็จะแบบ
ไป ฮะ
เอ๊ะแตะได้ฮึบ
ฮะ ฮะ ใช่สังเกตว่าโยมจะมีแตะขาซ้ายที่ตรง center ตลอดเนาะ
ใช่
อันนี้ที่ฉันก็เหนื่อยแล้ว
เลิศ
รู้สึกรู้สึกเมื่อยใครทำแบบเจเนตแล้วบอกว่า ไม่เมื่อยขา มามามาหากันหน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้ที่ฉันเมื่อยสนจะแยกก็ย่ำอยู่กับที่ค่ะ หายใจนะคะทุกคนขา คราวนี้ค่ะท่าเบาๆขอพักเป็นท่าเบาๆหน่อยนะบางคนอาจจะกลัวว่าแบบ
หน้าหนัก
ทำหนักจนเกินไป คราวนี้เราจะเริ่มที่ขาขวาก่อนไป หนึ่งสองสามชิดขาขวาอย่างเดียว
สาม สองสามชิด
ฮะ ย่ำอยู่กับที่ทีหนึ่งค่ะ
ปึ๊บ
รีแลกซ์นะมันคือการย่ำอยู่กับย่ำย่ำย่ำเท่านั้นเอง
รีแลกก่อน ย่ำย่ำย่ำชิดรหัส
ใช่ ถูกต้องค่ะ หายใจนะคะยืดตัวยาวๆคราวนี้เป็นด้านซ้ายบ้างไป
ย่ำย่ำย่ำชิด
หนึ่งสอง
ไปก่อน
ชิด ไป โอเค งอด้านขวาไปค่ะ
ค่ะย่ำย่ำย่ำชิด
หนึ่งสองสามด้านซ้ายหนึ่งสองสามด้านขวา
สองสามเปลี่ยนข้าง สองสามชิด เหมือนเหยียบเหยียบอะไรเนาะ
ใช่หนึ่งไม่ต้องทำเร็วมากนะคะ
กดปุ่ม กดปุ่ม
ใช่
เกมเต้น
หนึ่งสอง ชิดหนึ่งสอง
สามชิด
หนึ่งสอง เยี่ยม ถ้าให้ง่ายคือย่อตัวตลอดเวลา
อ่ะเก่งท้อง
เห็นไหม จะเริ่มง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าอุ๊ยฉันอยากคาร์ดิโอเป็น ชิดหนึ่งสองสาม
มีฮอปเหรอมีฮอป
หนึ่งสอง ยากนะ สี่เซตมาสี่ ขวาซ้ายนับหนึ่งนะจ๊ะ สาม
สาม
สอง อีกหนึ่ง
สุดท้าย
ต่อไปเราจะ knee up ด้านขวา up แล้ว cross
อัพแล้ว
up to the side up แล้ว cross
เออ
เร็วขึ้นเล็กน้อยไม่ hop
ฮะแบบ โหเก่งท้องทุกคน
ใช่ ใช้หน้าท้องนะคะเปลี่ยนเป็นด้านซ้ายแบบช้า up
คอส
cross up to the side up cross เร็วขึ้นแบบไม่
วาง
hop
up cross up โห
ยืดตัวไว้เกร็งหน้าท้อง หลังไม่ค่อมยืดหลังยาวๆเออ อันนี้จริงๆสามารถเวลายืนรอรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็สามารถออกกำลังกายได้
ทำท่านี้เลย เลิศ
ลองด้านขวาแบบเร็วค่ะ สามารถฮอปได้คือแบบนี้ วู้ เธอ
มันเลิศ เลิศ
ฉันกำลังจะระเบิดแล้วค่ะ หายใจเอาไว้นะคะทุกคนขา เปลี่ยนด้านซ้าย แบบไม่ hop ก็คือแบบเจเน่ทำ
อ๋อ
hop เล็กๆแบบอโยกทำ
เล็ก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 
สวยงาม วู้ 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 วู้คราวนี้ย่ำอยู่กับที่ค่ะ
โอ้ย
เลิศอันนี้คือท่าสุดท้ายของเรานะคะสบายๆ
ใส่เต้น
จิ้มหน้าจิ้มหลัง
จิ้มหลัง
ขาขวาอย่างเดียวไป
double ไปจิ้ม
หน้าหน้าหลังหลังหน้า
หน้าหน้า
ใครบอกว่าอยากไม่ไม่อยากจิ้มก็แบบเจเน่
เฟกเท้าอ๋อไม่โดนพื้นไม่โดนพื้นเลยเลิศ
ถีบ เออ เป็นยังไงเป็นยังไง
advance
เป็นยังไงมาสิฮะเลิศเลิศคราวนี้เปลี่ยนด้านได้ไหมคะ
ได้เลย
หลัง หน้า
หน้า
หลัง
หลัง
หน้า หลังเยี่ยมสวยงามเดี๋ยวเราใกล้จะจบกันแล้วนะคะทุกคนขา
หลัง
สบายสบายอยากจะแตะพื้นหรือไม่แตะเลือกเองได้เลยค่ะ วันนี้ช่ำๆสี่เซต สามเซตเนี่ยอุ้ย สองเซต หนึ่งเซตสุดท้ายย่ำอยู่กับที่ relax ยกมือขึ้นด้านหน้า กดมือลงตรงกลาง ยกมือขึ้นด้านหน้า กดมือลงตรงกลางด้านข้าง ข้าง แล้วลง ด้านข้าง
หายใจ
แล้วลง เลิศ
เจเน่เก้าสิบสองแคลของอายกหนึ่งร้อยแคลพอดี
เลิศมาก
มัน burn อ่ะทุกคนมันแค่สิบสองนาที
เหนื่อย
นี่ว่าได้ทั้งต้นขารอบก้นและก็ได้หัวใจได้คาร์ดิโอ
โอ้โห ฉ่ำค่ะตอนแรกดิฉันคิดว่าแบบเอ๊ะคนดูทางบ้านเนี่ยจะเหนื่อยไปกับเราไหมถ้าดิฉันทำเหนื่อยเนี่ย
แสดงว่าทุกคนก็ต้องเหนื่อย
คุณต้องเหนื่อยค่ะ จริงปกติดิฉันไม่ได้เหงื่อออกเยอะนะทุกคน
เจเน่จริงๆต่อมเหงื่อคือตีบมากวันนี้เหงื่อออกเยอะแสดงว่า
เกลียดคำว่าตีบ
แสดงว่ามัน burn จริงๆทุกคนลอง compare ว่าเราไปเล่นคลิปอื่นกับคลิปเนี้ยสั้นแต่มันแบบมันความ
ใช่
burn ความรู้สึกเป็นยังไงบางคนชอบคลิปสั้นนะแม่
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
บางคนขอหนึ่งชั่วโมงได้ไหมไปลองไปหาดูใช่เป็นสองเทปอะไรอย่างงี้
เล่นสองรอบ เล่นสองรอบดีกว่านะคะดังนั้นวันนี้
อายกค่ะ
จะได้สา
พวกเรา
แซ่บฟี
ฟี
ด
ขอลาสำหรับคลิปนี้แต่ถ้าใครยังไหวไปต่อไปต่อไปต่อไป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 ตาตาตาดีดีดูดูดูซาดีบูดีบาบาปีซีเบเดกูทีเบเดบูดี
ใช่ปะ ไปไปซะฮัสซะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้เฮ้เฮ้ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ย โอ้ย อีกนิดนึงฉันจะเต้นใจละ
ฮา บาดีซีดูกูสิ
โอ้ยโอ้ย ไอ
เล่นขาเล่นขา
ไอ ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะซะซะฮาซะบาเดซะไอ้โบเดบาเดซะไอ้โอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้